ฮะ เอา
รถ
ซื้อมาจากบาทเนี่ยมาดา
3 บาท
3 บาทนึงแต่ ไปซื้อมาแต่ใด
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ให้พ่อเล่นน้ำแหน่
เลย
ให้เล่นน้ำแหน่ ให้พ่อเล่นน้ำแหน่พ่ออยากขี่ พ่ออยากว่ายน้ำคือกันไหม ให้เล่นน้ำแหน่
ติดจมน้ำ
เอาลุกขึ้นเด้อมันสิจมน้ำเด้อ
มาโวย
ป๊าดคือได้สระว่ายน้ำสวยเด้อวะ บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
ผู้ใดปิดน้ำ
บ๊ายบายก่อนเร็วๆไปก่อนนะ
ผู้ใดปิดน้ำ
ช่องอาริยามาดา ไปก่อน
ผู้ใดปิดน้ำไปนะ
ทำอะไร เอามันสิสาดน้ำใส่อีกแล้วเอาแน่ เอา มาลี่เล่นน้ำอยู่นี่เอง มาดา น้องมาดา เอาอย่ามาสาดอย่าสาดมามันสิเปียก เอาอย่าสาดอย่าสาดพ่อสิเปียก เอา มันสิมื่นเด้อน่ะ <laughs> อย่าสาดมา ปูปูปูมาดาสาดน้ำใส่ มาตีมันแน่เนี่ยมาดามันสาดน้ำใส่พ่อเนี่ย อาบเสร็จไป เฮ้ยมาดา
บ้า
อาบเสร็จหรือยัง
แล้วบ้าอันนี้ให้แด
อันไหน
อันนี้
อะไรเนี่ย
อันนี้เอาน้ำน้ำแด
เอาไป
เอาน้ำน้ำ
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำบาไอ
บ๊ายบายไปก่อนนะ
บ่อยาก
ทำไอติมให้พ่อกิน กินไหม กินบ่กินบ่ กินไอติมบ่
ไม่กิน
เอา บ่กินพ่อกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเกิดกิน
พ่อกินเด้อ โอเคไหม
บอ มา
โอเค พ่อกินนะ พ่อก็อยากกินไอติม บ๊ายบายหน่อยเร็ว เอาเด้อ จับจับ จับจับจับเอาไปต้มจับเอาไปต้ม จับนกจับนกเอาพี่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 มาพี่แล้วจับเอาไปต้มเลย พุ่นพุ่นพุ่นมันอยู่พุ่นแล้วไปไปจับเลยจับเอาไปต้มเด้อเอาไปแล้วไปเอาไม้สาวมาต่อยมัน จับไปต้มไปต้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกือกิ้งกือ กิ้งกือ กิ้งกืออย่าเฝ้าไป ไปหาแม่ไป ย่านบ่ น้องมาดากลัวกิ้งกือ เอาดอกคูณให้น้องมาดาก่อน
เอาแล้ว
เอาเปล่าเอาไหมเอาเปล่า
เอา
เอาเปล่าเอาเปล่าทำยังไงเอา
เอาตัดได้
ขอบคุณค่าแล้วเอาไป
ตั้งไหนนะ
สวยไหม สวยบ่ สวยคักบ่ มาดา สวยคักบ่ดอกคูณน่ะ เอาถามกับบ่ปาก
สวยจ้า
สวยค่าไหม เต้นให้เบิ่งแหน่ เย็นบ่น้ำน่ะ
เย็น
เย็นดีไหม
เอาบักกุนอีก
ฮะ
เอาบักกุนอีก
เอาดอกคูณ
เอาดอกคูณเอาเจ๊อันนี้เจ๊อันนี้เลย
<laughs> เจ๊อันไหน
เจ๊อันนู้นน่ะจังว่าได้เจ๊อันนู้นเลย
ไหน
นู่นน่ะ
บ่แม่น
นิดเดียว
เอาหลายบ่ดอกคูณน่ะ
เอาหลายเอาหลาย
เอาหลายคักบ่บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ่อยากเอายา
ลุกขึ้นบ๊ายบายก่อน น้องมาดาจะไปแล้วนะ
อยากเอายาอ่ะ
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ ลุกขึ้นบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
เปิดตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เย็น
เย็นสบายไหม
เอาเยอะ
<laughs> ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว น้องมาดา มีน้ำแตงโมไหม
ไม่มี มีแต่น้ำเปล่าน้ำแตงโมหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เอาทำไมน้ำแตงโมหมดแล้ว
ใจเย็นนะ หมดน้ำเปล่า
มีแต่น้ำเปล่าเหรอ โอ้ย น้ำเปล่าก็บ่กินแล้ว บ่มีน้ำแตงโมเว้ย อยากกินน้ำแตงโม อยากกินน้ำแตงโมจังเลย
เอานะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหม ฮะ
เอาน้ำ เอาน้ำ
ทำไมไม่มีน้ำแตงโม ฮะ เอา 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 ซื้อมาจักบาทเนี่ยมาดา
3 บาท
3 บาทนึงแต่ ไปซื้อมาแต่ใด
ได้ไม่ต้องเลย
ให้พ่อเล่นนำแหน่
ได้
ให้เล่นนำแหน่ ให้พ่อเล่นนำแหน่ พ่ออยากขี่ พ่ออยากว่ายน้ำคือกันไหม ให้เล่นนำแหน่
โอ้ย ติดจมน้ำ
เอา ลุกขึ้นเด้อ มันสิจมน้ำเด้อ
มา มา
เอา น้องมาดาทำอะไร
เอา จุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอา จุดให้ดี Happy birthday
เอา Happy birthday จังใด ลอยกระทงแหม สิมา Happy birthday จังใด มันเป็นงานวันเกิด